สวัสดีครับ สวัสดีครับในวันนี้ผมจะพามาดู ไอตัวเอ่อโมฮัมเหม็ด Salah นะครับ ซึ่งเป็นปีใหม่นะ เพิ่งได้ทำคลิปนะครับผมเออ Salah สไตล์ Goal Poacher อยากรู้ เออสไตล์ Goal Poacher เอ็ดเคเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย นะสำหรับ Salah ตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าคอปจะจับเขาเล่นอีกหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องมาลองดูว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ ไม่ต้องอัพอะไรนะ การ์ดนี้เปิดได้จากเอ่อการ์ด Player of the Week นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ นี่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 ก็โอ้จบสกอร์ตั้ง แปดสิบแปด เลยนะเออนะ ไป ดูกันนะไป นะ Salah เรา จะได้ไฮไลท์หรือเปล่า คือถ้าถ้าใครติดตามช่อง YouTube เวลาผมรีวิวอย่างเงี้ย ผมจะไม่รีวิวเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะเว้ย ผมจะรีวิวทั้งเกมเลย ให้ดูเพราะว่าอะไร อ่ะถ้ารีวิวเป็นช็อต ผมตัดยังไงก็ได้ถูกปะผมตัดช็อตดีๆมาลงก็ได้เว้ย บางทีคนน้องๆในในใน YouTube เนี่ยแบบเออพี่ทำไมไม่ตัดเป็นไฮไลท์ ผมต้องการให้ดูการเคลื่อนที่หรือว่าอะไรต่างๆของนักเตะในเกมไปเลย นะครับคืออยากให้ดูในเกมจริงๆไปเลย เล่นให้ดูเลยว่าเออมันดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถามว่าตัดไฮไลท์ลงอย่างเงี้ยมันดีไหมมันก็ดี เราก็ได้เห็นเออเห็นลูกอะไรต่างๆของมัน ลูกเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัดได้ครับตัดได้แต่ไม่อยากทำไง คือรีวิวก็คือรีวิวอะรีวิวการใช้งานอะไม่ได้แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย หายละโดนบีบโดนบีบ โดนบีบอือหือฟิลโฟเดน ขวาโล่งเลย อ้าว โอ้โดนเนี่ยเราเหี้ยอะไร แผนนี้ยังหาอยู่ได้ไหมครับพอดีลืม save อืมหาไม่ได้นะครับหาไม่ได้แล้ว แผนนี้หาไม่ได้แล้วนะ คือมันมีอยู่อีกทีมหนึ่งที่มันเป็น เอส เอส อะทางซ้ายอะ มันน่าจะมีอยู่ สวัสดีครับมาใหม่สวัสดีคุณวายุครับตอนภาคก่อนถ้าซองไม่เข้าต้องไป Play Store ยกเลิกคำสั่งซื้อที่มันค้างชำระอ๋อ เออภาคนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณทีม ซาร่ามาลูกต้องป้อนบอลเยอะๆหน่อย วิแทงเอ้าหลุดปั่นก้อยโอ้โห เฮ้ย Salah โอ้โหดูการหาช่องมันดีคุณดู ดูการหาช่องมันดี อุ้ยโหดเกินใครบอกว่าไม่โหดเนี่ย เป็นไง เออดูครับวิ่งโอ้โหทะลุมาจ่ายหืมโคตรโหด โอ้แจ่มเกินแจ่มเกิน Salah ไปอีกที ต่อส้นมา เอาว่าวนะน้องน้องว่าวนะน้องเมื่อกี้ สวยดักไว้แล้ว สวยเอาฟาว เออเดี๋ยวยืนซีฟหน้าคู่ได้ไปครับแล้วใส่ปู่ครับเป็น เอส เอส ได้ครับได้ครับดีจากพ่อใหญ่สวัสดีครับ แล้วมันก็จะไม่ได้สไตล์ Goal Poacher นะคือยืนได้หมดแหละแต่ว่าเราต้องการยังไงล่ะถ้าต้องการให้หาวิ่งหาช่องหรือว่าวิ่งเข้าฮอตอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ Goal Poacher ไง อย่าง Salah อย่างเงี้ย Salah Salah ถ้าไม่ใช่ Goal Poacher มันก็ไม่วิ่งหาช่องมัน ก็วิ่งอยู่แหละหาช่องอะแต่ว่ามันก็แบบอาจจะไม่สุดเท่า Goal Poacher ไง เฮ้ยไปแล้วอืม คือสไตล์มันมีส่วนมากเลยนะบางทีอะ แทงเหรอน้องพี่ดักไว้แล้วอะทำไมอะ ก็ดักไว้แล้วอะ นี่มา ไปก่อน จ่ายมาฟิฟูเดน ไปไม่ได้คืน สวยครับ นี่เคาะบอลแม่งมันจัดเอ้า Salah Salah ชี้มือชี้ไม้ Salah ชี้มือชี้ไม้ ชี้มือชี้ไม้เปิด โขกได้ไหมอือหือไม่ถึง เอายังได้อยู่ ยังได้อยู่ โขกอู้ชนคาน เอาเราออกไอ้เหี้ย อี โอ้ โห Salah โขกไม่ดีว่ะโขกไม่ค่อยคมเท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นตัวคมแม่งเข้าไปแล้ว เอ้า โอ้อือหือ นี่ไงคุณคูริย่าวะ อุ้ยเอาเรื่อง สวยครับนี่มา นี่มาโอ้โหหลอกไม่ผ่าน สวย น้องจะเปิดเหรอ น้องจะเปิดมงเหรอ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เออมานี่น้อง มานี่น้อง มานี่น้อง Salah อันนี้ต้องสวนนะ
There will be one minute added time.
อันนี้ต้องสวนนะบอกไว้ก่อนโอ้โห ปึ๊บ โอเค ครึ่งแรกผ่านไป ครึ่งสองครึ่งสามค่อยๆผ่านไป <laughs> เออ จำข่อยได้บ่บุเอาถ้าเปลี่ยนชื่อเฟซอะผมจำไม่ได้ รักเดียวแต่เสียดายปู่ครับเลยยืนคู่ไปครับเอาไปเล่น เอ็ม เอฟ ก็ได้ครับแพ็กทีมชาติไทยอัพตันหมดละอุ้ย
Now available.
ที่อัพเยอะจังผมอยากอัพมากเลยนะอัพทีมชาติไทยอะแต่ว่า ตังเปิดยังไม่มีเลยตอนนี้ เฮ้ยแต่ผมอยากจัดสักแพ็กอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าแพ็คไหนแม่งน่าซื้อนะ หรือว่าจะจัดให้คนดูสักแพ็คอยู่ เป็นรางวัลแล้วก็ขอบคุณแล้วกันที่ยังเออขนาดผมแบบอันนี้คนดูยังมาดูเลย ไม่ได้ stream แบบสม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนนะ เฮ้ยน้องดักไปแล้ว Salah เอ้า ไปดิไปดิ ไปดิไม่จ่ายด้วยไม่จ่ายด้วยเป็นไง ไม่จ่ายด้วยเป็นไง ไม่จ่ายด้วยโอ้โห ผิวนะผิวนะ ถือว่าผิวอยู่ถือว่าผิวอยู่ ผิวเร็วนะผิวแล้วก็วิ่งเร็วด้วย อุ้ยเปิดเชี่ยโดนเอื้อแตก เออขอดูแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา เอ้ย ตอนนี้ผมใช้ได้ทีมไทยลงเล่นอ๋อสวัสดีคุณหนุ่มครับสวัสดีครับผมออโต้ไทย ยังไม่เต็มเลยครับสามคืนโอ้โหมันเต็มยากขนาดนั้นเลยเหรอมาลุยต่อครับ Salah อืมคิมิด มิดโยนครับ นี่ถ้าเป็น orchestrator มันก็จะง่ายหน่อยนะดู อุ้ยโดนชน ถ้าเป็น orchestrator โยนบอลหรือว่าเปลี่ยนบอลเปลี่ยนแกนอะไรเงี้ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าพวก box to box หรือว่า
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
พวก อ่า anchorman นะครับ สวยเลยมิลิเตา มาครับ ฟิโฟเดน ให้มาที่คิมิด คิมิดช้า อ๋อ เออเกือบโดน กุริยา ซาร่าโอ้ต้องจ่ายแล้วแหละแบบนี้ใส่ก้อยมา เอ้าโอ้ลืมดู เอื้อหลุด เอามันสองหนึ่งนี่ว่ะโหเป็นกรรม ชิวอยู่ได้โธ่ ไปแล้ว Salah ยกโอ้คุณยกสเปอะไร โอ้เวรกรรม Salah หืมหืม หืม สุดจัด ยิงดิไม่ยิงสักที อ้าวต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วนะเฮียไม่เข้าผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไอ้สัตว์ เออมาดิ Salah สองเม็ดว่าปั้นซะ เออแนะนำ ดี เอฟ หน่อยครับโรดี้ครับโรดี้ของแมนซิตี้ครับ แต่ที่ไทยเก่งหลายตัวเลยถ้าพี่ได้ซื้อคุ้มบอกเลยอ๋ออุ้ย ทีมชาติไทยมัน มันก็เก่งอยู่แหละเออแต่มันก็สู้แบบตัวมันมีเก่งกว่าไงมันเก่งแต่มันมีตัวเก่งกว่าไงน้องเข้าใจป่ะใช่ป่ะเออ โอ้แต่แต่ กระดีกระดันว่า Salah ยิงไปสองเม็ดแล้วนะคุณดู เออเขาเล่นแผนอะไรวะเนี่ย โอ้สี่หนึ่งสองสามว่ะเขาเปลี่ยนแผนนะ เออมาเด้มาเด้ โอ้ Salah
Substitution on the field.
โอ้ยโอ้ย
Number forty-seven,
เอาซิลินกี้ลงมาครับ
Phil Foden.
เออแล้วลด stamina มันเยอะด้วยนะ Salah ประเด็นดีมากเลย
Coming on to replace him is
แต่ถ้าเป็นนักเตะลิเวอร์แม่งเยอะทุกตัว
Substitutions taking place.
สวยครับสวนเนี่ย สวนเนี่ย Salah สวย หลุดปะวะไม่หลุดปะ อุ้ย ดักแล้วทำไมไม่ได้บอลน่ะ สวยคิมิด โรดี้เอ้าแท ง
There will be one minute added time.
โอ้เสมอว่ะครับอือ โอ้เสมอไม่เป็นไรอู Salah เรายิงไปสองเม็ดนะบอกไว้ก่อนนะ โอเคโอเค เออหือ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะผมก็เล่นมาสัก
Match day programs are
ได้สักพัก แล้วแหละนะครับเล่นมาได้สักพักแล้วแหละนี่ยิงไปสองเม็ด
located by the gates. I'm sure
ก็ Salah เนี่ย
souvenirs.
ปกติ Salah จะเป็น roaming flank นะครับคนส่วนมากก็จะไม่ค่อยชอบเล่นกันแต่ว่า Salah ปีนี้เนี่ยเป็นสไตล์ Goal Poacher นะครับเป็นสไตล์แบบนักล่าตะข่ายหรือว่ามันจะยืนติดกองหลังแล้วก็คอยวิ่งหาช่องให้อะไรเงี้ยถือว่าการวิ่งหาช่องเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับหาช่องหาพื้นที่ยิงจบสกอร์เนี่ยดีมากๆนะครับการยิงก็คมเท้าซ้ายนี่โอ้โหซ้ายสั่งตายแต่เท้าขวานี่ก็ <laughs> ก็ปานกลางนะครับไม่ได้แย่แต่ปานกลางนะถ้าโล่งๆก็ยิงเข้าเหมือนกันแล้วก็จุดด้อยของ Salah เลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของลูกโหม่งนะครับแต่ก็ไม่ไม่น่าจะใช่ปัญหามากลูกโหม่งนะครับเพราะว่าเปิดโหม่งมันก็ยังก็ก็พอ โอ พี อยู่ดีนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ Salah ผมก็ว่าเต็มสิบผมให้เก้าเลยแล้วกันนะบวกความชอบส่วนตัวด้วยนะครับผมเออโอเคนะเออนี่สุดยอดนะครับไปแล้วนะ Salah หน้าเป้านะจ๊ะอืมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูม Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเพจพ่อใหญ่บูมไว้ด้วยเด้อนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเจอกับพ่อใหญ่บูมใหม่ได้ครับผมไปแล้วบาย Salah Salah ลาตะไคร่ ไปไป